แม่งแบนทิ้งเลย
สวัสดีครับนะสวัสดีครับสภาทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซินเซีย
ครับว่าไงครับนะ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะวันนี้เองต้องถูกถอดจากแก๊ง
ฮะทำไมอะฮะ
พี่ย้ำไปไม่รู้กี่รอบแล้วว่าอย่าเอาของกุญแจแดงไปให้ประชาชน
เอออันอันนี้ซินขอพูดอะไรก่อนได้ไหมครับนะ
อ่าฮะ
คือว่าเรื่องนี้ซินอะเคยคุยกับพี่ดำไปเมื่อสี่หรือห้าวันที่แล้ว คือมันมีเคสที่ว่ามีน้องคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในแก๊งซินเก่าอ่ะเขามาขอให้ซินครับยาให้มันเป็นช่วงก่อนเมืองจะรีแล้วล่ะฮะแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าซินอะเคยคุยกับน้องก่อนหน้านี้น่าจะ week ก่อนที่น้องจะให้ครับยาให้อะค่ะว่าเออเหมือนน้องจะไปเข้าแก๊งเหมือนน้องเหมือนแบบมีเวลากลับมาเล่นแก๊งแล้วอะฮะ แล้วทีเนี้ยซินก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรเพราะแบบมันมีอย่างน้องในแก๊งบางคนเนี่ยฮะที่แบบว่าเขาไม่มี
เกี่ยวอะไรกับดำวะเนี่ย
ซินอะก็คือเป็นคนครับยาแก๊งให้น้องที่เขาไม่ได้ถือกุญแจแดง ซินอะคิดว่ามันเป็นเคสเดียวกันที่แบบว่าอ่าน้องไม่มีกุญแจแดงเหมือนแบบอ่ะน้องอาจจะไม่มีวอตคอยหรือแบบแก๊งไม่ได้ให้กุญแจแดงไว้ให้อย่างเงี้ยซินก็เลยครับให้น้องแบบไม่ได้คิดอะไรอะฮะ อันนี้แต่ว่าคือถ้าถามเรื่องความผิดอันนี้ซินผิดเองครับด้วยความสะเพร่าของซินเองที่ซินแบบว่าไม่ได้สอบถามก่อนว่าแบบเออทำไมแบบไม่มีกุญแจแดงหรือแบบไม่คือไม่มีแก๊งหรอ ประมาณนี้ฮะที่ซินจะบอกฮะ แล้วก็อันนี้ซินขอเสริมไปก่อนซินยังไม่ได้บอกใครเพราะว่าซินอยากให้แบบว่าคือคนที่ถือบัตรสภาทุกคนนะคะซินอยากให้คาบยาได้เลยเพื่อที่ป้องกันปัญหาตรงนี้ด้วยอะฮะซินอยากแบบเสนอ
อ๋อ ราคาให้กี่คนละ
เออคนเดียวค่ะน่าจะคนเดียวซินไม่เคยคาบให้ใครเลย
แล้วเราจะทำอีกไหมอ่ะถามก่อน
ไม่ทำค่ะเอออันนี้ซินพูดก่อนว่าซินอะไม่รู้ว่าน้องไม่มีแกงครับนะ
เราต้องเช็คก่อนนะวันหลังอ่ะคือมันเป็นกฎข้อห้ามที่พี่บอกไว้แล้วว่าพี่ปลดออกแก๊งเลย
ได้ค่ะอันนี้คือซินผิดเองอันนี้ซินซินรับผิดแต่โดยดีเลยค่ะแบบเพราะซินพลาดเองที่ซินไม่ได้เช็คน้องก่อนว่าน้องไม่มีแก๊ง
โอเคงั้นเดี๋ยวจากเดิมอ่ะจากเดิมพี่ควรจะถอดเราแล้วก็ปรับแก๊งเราสิบล้านแต่ว่า เอามาล้านเดียวพอแล้วก็ครั้งหน้ายังมีอีกโอเคไหม
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเคไม่โลดจัดการเลย
มีมีมีเดี๋ยวตอนนี้
ไซเลนซีดูแล้วครับ ไซเลนซีดูแล้วแต่ตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยต้องหาหนังดูแล้วว่ะแล้วก็ฆ่าเวลายาวๆไป
นะขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ
แต่นะเป็นไปได้ไหมคะที่แบบว่าเพื่อป้องกันปัญหาตรงเนี้ยว่าแบบถ้าให้คนที่ถือบัตรสภา
นี่ละค่ะคุณซีเดี๋ยว เรื่อง เรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวแจ้งทางหลังบ้านไปแล้วว่าเดี๋ยว เรื่องบัตรดำด้วย
ได้ฮะ
ต้องผ่านบัตรดำ
เพราะว่ามันเป็นใช่เพราะว่าถ้าครับยามันคน
กระเป๋าเจ็ดซีซีค่ะ
มันคนที่มีกุญแจอะครับได้แต่ว่าบัตรดำอะใครก็ครับได้ครับมันซินก็เลยงงว่าแบบ
เดี๋ยวบัตรดำเลย
เป็นหรือเปล่า
เนี่ยแจ้งหลังบ้านไปแล้วให้บัตรดำไปอยู่ในกุญแจแดง
โอเคครับ
คุณกรินขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
แป๊บนะคะ
เบนเดย์ดูแล้วอะดิ
คุยคุยไปแล้ว ปรับปรับล้านหนึ่งปรับล้านหนึ่ง อืม
Bullet Train ดูแล้วครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้น
แม่งตอนนี้อยากกินอะไรที่แบบเป็นเส้นๆว่ะแบบ ฮัจิบงฮัจิบังอะไรอย่างเงี้ย
ชะตาเกือบขาดแล้วซินเซีย
โอ้ซินก็ตกใจตรงนั้นอ่ะคือซินคือจะมีเคสก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเขาอ่ะเหมือนอ้างชื่อซินว่าเขาให้ซินอ่ะรับแคปพีให้
หมายถึงว่าซีนะให้เขารับใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ซินอะไม่เคยให้ใครรับยาให้เลยซินอะทำของดำเองตลอดแบบว่าตกปลาเองหากระท่อมหาอะไรเองแต่แบบว่าเหมือนเขาบอกว่าซินอะให้รับแคปพีให้ซินก็เลยงงเลยวันนั้นอะแบบพี่ดำโทรมาซินช็อกเลยอะ
ใช่เพราะไม่เพราะตอนนั้นอ่ะเหมือนพี่ดำเขาคุมราคาแคปอยู่ครับแล้วใครเขารับหรือซื้อซื้อขายเกินราคาเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนไปคุยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วพอเหมือนไปคุยกับน้องคนนี้ใช่ไหม ที่ที่เนี่ยที่มีประเด็นเนี่ยครับ
เอออุด้งไอ้เหี้ยอุด้งเออน่าสนใจ
ก็กลายเป็นว่าเหมือนเขา
อูพิมพ์ก่อนอุด้ง
บอกว่าเนี่ย
ซินอะเป็นคนให้รับแคป
ซินเซียให้รับแคปรับยามาให้แล้วก็ทำยาให้อะไรเงี้ย
และและไอคนนี้คือใครอ่ะ
น้องเก่าใช่ไหม
เออน้องในแก๊งที่อยู่ในโลเปสฮะ
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเขียวครับ
แล้วเขาเขารู้หรือเปล่าว่ามันทำไม่ได้อ่ะ
นั่นคือตอนแรกอ่ะเหมือนครูซิน
อัน
คุยกับน้องอ่ะว่าจะกลับมาเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงน้องเขาอ่ะ
อันนี้คือซินไม่ชัวร์เหมือนกันฮะคืออย่างที่บอกไปว่านั้นคือแบบ เหมือนซินแบบว่าคือ ไม่ได้ถามน้องเองแหละว่าแบบน้องไม่มีแก๊งอ่ะคือแค่รู้มาแค่ก่อนนี้ว่าเออเหมือนน้องจะไปหาแก๊งเข้าแก๊งเพราะแบบเหมือนน้องมีเวลากลับมาเล่นอะไรอย่างนี้ ซินก็เลยไม่ถามอะไรต่อใช่มันพลาดที่ซินเองแหละ
อืม แต่จริงๆคนเป็นประคนเป็นขี้ที่เป็นแก๊งมาก่อนแล้วไปเป็นประชาชนเงี้ยมันต้องรู้ดิใช่เพราะว่าไอ้ยาพวกนี้มันของแก๊งอ่ะ
ควรจะรู้นะ แค่นี้แหละเดี๋ยวต้องตามเข้ามาถ้าเจอก็บอกด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับนะขอบคุณครับสภาขอโทษครับนะ
ครับ ครับโชคดีครับ
ครับ
ไอ้ยกูรู้แล้วกูจะกินอะไรดีโจ
ค่ะ
กินอะไรพี่
อูด้งในซุปหมูชาบูใช่ป่ะ แล้วก็สั่งปลาชิมาฮอกเกะย่างถ่านมาแดกด้วย
I'll be the princess, it's a love story, baby, just say yes.